อันนี้พอเป็นอย่างคือแนวมันเฮ็ดจังเฮ็ดจังได้ทำ
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุหันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ
อย่างแม่ปัญญาเฮ็ดแนวใดจังได้เฮ็ดจังได้ทำ
สิว่าเอาคือเห็นแต่ทั้งข้างสิว่านี่
อันนี้ก็จะทำบุญที่เอาไปใช้สั่งสัจจามันได้โอ้กำลัง
โอ้ กล้องมันก็ไปตามกล้องเด้
ลงมาจะทางใดแล้วห่มเขามาต่อมาห่มเขามา
มันอวยบ่ได้ หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ สาธุสาธุสาธุ
แล้วก็บ่แม่นที่พระสงฆ์องค์เจ้าสิไปนั่งใส่สิไปนั่งต้นสิไปนั่งอาศัยเด้
อัตลงจากธรรมาสมา หันหน้าเบิ่งกล้องให้หน่อยเด้อ
น้อมถวายแก่พระเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันแม่นเบิด โอ้บ่แม่นธรรมดาในคือเบิ่งกว้างๆจังซี่ พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ที่เฮาสวด
โอ้ไม่ทันแล้วนะครับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับออกรับบิณฑบาตแล้วทางนี้ยังแจกเก้าอี้ไม่ทั่วอยู่นะครับ
นั่น ได้อยู่ที่
<laughs> แต่ว่าพระอาจารย์ท่านมาแล้วนะครับนู่นนะครับพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาและญาติโยมนะครับ <laughs> โยมผู้ชายนี้ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับมาไม่ทันทุกวันเลยนะครับ ทันแต่เฉพาะแม่ชีแม่ค้าวัดบ้านเก่าบัวนะครับ
พิจารณาบุญของพ่อเขาโต
นี่แต่บุอยากได้รูปเนาะ
นะ พิจารณาเรื่องยาทานที่ญาติโยมคนตกใจมานี่ก็แล้วได้ใส่หกใส่บาตรเลยก็เด้อ
หลวงปู่มาถ่ายรูปตัวละ ให้หลวงปู่ถ่ายรูปนี่เด้อตูใส่บาตรพุ่นเด้อ เออ
คนทอง
อืมใส่บาตรใส่บาตร
เป็นน้ำ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
รวยคนทองพยนต์ สร้างยนต์คนทองคุณแม่จะรวยคนทอง
บ่หนาวลงกว่าเก่าวางหกองศาบ่หึ
แม่ผลนำผ้าคนมีคนทองญาติ
ซ้ำนี่พอแล้วบ่
เพิ่นทำบุญเกิดเป็นกรณี
โอ้หนาวเนี่ยเด้อมื้อเช้า
ถวายสร้างป
ใครแต่ผู้นอนเต็นท์แล้วเนาะบ่หนาวเนาะ
ฏิยนาเทศสร้าง สเวตมงคล อันนั้นวันพอในทางพูนวีปีก่อนที่ผ่านมา
สาธุสาธุสาธุสายบุญสายศรัทธานะครับ
อันนั้นเป็นประวัติสร้างในวัดเขาได้สร้างอันเป็นมงคล
แม่ขาวแม่ชีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ก็คือสร้าง
เดินจงกรมยังสมาธิและยังไม่พอนะครับมาร่วมใส่บาตรให้คณะครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ
ในทางพุทธกาลมีที่เป็นมงคลแก่คนทั้งหลาย ได้ถวายไว้แล้วอันนั้นปีนั้นแต่ว่าปีนี้ก็บุษบกสองอันสองเรื่องสองลัง
อิหยังล่ะเนี่ย อันตรายเดี๋ยวนี้
ปีก่อนนั้นได้สร้างสองเสื้อ ฉะนั้นอันนี้เป็นกรณีพิเศษแต่ละปี แต่ละปีแต่ว่าปีก่อนนั้นขึ้นหลังคุณก็แม่น
อืม หันมาเบิ่งกล้องก่อนมาจังใส่บาตรมา
กระจับทองรอนิมนต์
อ้าวหนึ่งสองสาม
พุทธปาง
อาจารย์บอกอยู่
อันโจปางลำพึ่งบ่ที่อยู่ในเจดีย์นี่มาจากประเทศพูนพม่า กับอูลุกยาลิว
ใส่ละคุณยาย
อูลุกยาลิวเทพอูลุกเทพยาลิว
คุณยายบุตรไต
มาไว้ในเจดีย์นี่ก็อันนี้เป็นบุรพาเครื่องบุรพา จารย์มาไว้ในเจดีย์อันนี้ก็พูนปีก่อนนั่นก็ได้สิ่งนี้มาประดับประดาวัดวาศาสนาเฮา ฉะนั้นทำบุญจังสี่ก็น้อมไปถึงพ่อพูนตั้งแต่อดีตทุกดวงจิตทุกชีวิตผู้เกี่ยวของเป็นพ่อผู้ข้ามา จากภพใดชาติใดหูความบ่หูความภพหน่อยภพใหญ่ผู้ใดเป็นพ่อก็ขอให้ได้รับทราบอนุโมทนาบุญนำเด้อว่าซั่น
เสียงไอ้หนูออกแกนบ่น
เออจังซี่เด้ ผู้ใดเป็นแม่ก็คือกันพ่อกับแม่ก็คือดังดังกันคือจังกายกับใจไปมานำกันทุกหม่องบ่อนเฮาผู้ทำบุญทำทานจังซี่ก็คือกันไทยทานกับเฮาเฮากับไทยทานเป็นอันเดียวกัน
หนูออร์แกนบ่ไอ้จ้องๆอยู่นี่หือ มาทุกวันนะครับหนูน้อยออร์แกนนะครับ นี่แหละครับ ตาใสเลยนะครับเนี่ย
ยามผู้ใดบิณฑบาตแล้วก็ทำ
ตาใสแป๋วเลยนะครับ
ไทยทานทั้งผู้ให้ทาน ทานนั้นก็มีพลังแต่ว่าก็มีแต่ไทยทาน
หนูน้อยออร์แกนนะครับ
เรียนที่ทำบ่มีก็อยู่ซื่อๆนั่นแหล้วบ่มีค่าหยังใด
หนาวมากกับวัดลงคอเลย
บ่มีค่าหยังใด
นะครับญาติโยมชาวบ้านดอนหอบ้านเม็กนะครับ
ให้อยู่หน้า
บ้านเม็กนี่มีจักตำบลหรือบ้านเม็กหือ บ่แม่นมีจักหมู่แหมโอ้ย มีสี่หมู่บ้านบ่ สิบหมู่บ้านเนาะบ้านใหญ่มากนะครับบ้านเม็กนะครับบ้านดอนหอนี่มีจักหมู่บ้านนี่ หมู่เดียว สี่หมู่คือกันบ่ โอ้ นะครับมาเมื่อใดได้เข้าไปปีละครั้งนะครับในหมู่บ้านนะครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่น อันนี้ก็
โอ้
เป็นอีกของครอบครัวปัจจัยร่วมวันพ่อห้าร้อยบาท
วันนี้เป็นพิเศษนะครับญาติโยมเยอะเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อภาพบรรยากาศอย่างนี้วันที่ห้าธันวานะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับญาติโยมก็เลย มาทำบุญที่วัดเยอะนะครับเป็นพิเศษนะครับ
สาธุ อ้าวสาธุ
อยากจะได้รูปหมดทุกคนนะครับแต่ว่าก็คง
ช่วย ปั่นถือปั๊มน้ำมัน
จะไม่ได้หมดซื้อว่าจังไดนี่คนน้อยนี่หือ
มา ตอนเย็น
น้องน้ำเบลบ่นี่
หน้าหนาวเขาแล้วแล้วแต่ว่าจิตใจมันยังได้ได้บุญได้กุศลคือเก่าแต่ว่าสกายจากเขามาบ่ได้ก็สร้างมัน ไปสวรรค์พรหมโลกที่ผ่านกายมันบ่ไปนั่นดอกมีแต่จิตคนไปฉะนั้นบ่ต้องไปห่วงเด้อให้เบิ่งเอาเท่านั้นแหละสุดยอดเอาไปของจิต ตั้งแต่พระอรหันต์เจ้าผู้ประเสริฐทั้งหลายเพิ่นก็ยังประสบ
บ้านเม็กหรือบ้านดอนหอนี่เนาะ ดอนหอเนาะ
ใจแล้วของผู้อันประเสริฐทั้งหลายเนาะ
อืม
รวมทำบุญช่วย
สาธุสาธุสาธุ
ไว้ ในจำนวนหนึ่งพันบาท
มองนี่อยากมืดจักหน่อยเด้อถ่ายออกมาเด้อ บ่ค่อยมีแสง <coughs> ซื้อว่าจังไดนี่ฮะ หนูน้อยนะครับนี่นะครับดูแต่กล้องอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ดูแต่กล้องอย่างเดียวเลย สาธุอนุโมทนานะครับ นี่นะครับ สายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาคุ้ม วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ถ้าไม่เป็นบ้านคือ บ้านเม็กก็คงจะเป็นบ้านดอนหอนี่นะครับ <laughs> วันนี้โยโยมเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ต้นสายอยู่โน่นนะครับ ดูญาติโยมนะครับ บริเวณ ทางเข้าวัดนะครับ วันนี้ขออนุญาตเดินก่อนเด้อนะครับ โอ้บ้านใดนี่เหรอ บ้านเมกนี่บ่ บ้านเมกเนาะ บ้านดอนหอมีบ่นออยู่นี่เนาะ บ้านดอนหอบ่นี่ สาธุอนุโมทนานี่บ้านใดนี่เหรอนี่
บ้านดอนขวางจ้า
ทั้งใดล่ะนี่
อยู่ใกล้ๆเลยจ้า
ใกล้ๆนี่บ่จักกิโลห่างกัน
กิโลเดียวเลยจ้า
นี่มาแต่ไสนอนี่บ้านเมกอยู่บ่นี่ บ้านเมกนะครับ ส่วนมากจะบ้านเมกนะครับ บ้านใดนอนี่เฮ้ยนี่หนูน้อยอยู่บ้านใดนี่ บ้านนั้นหอบ่นี่ซื้อว่างใดนี่ <laughs> น้อยเสื้อแดงนี่อยู่บ้านไหนนี่ อยู่บ้านไหนเนี่ย บ้านเมก
บ้านดอนหอ
ผู้นี่อยู่บ้านใดผู้นี่
ใส่ไหมลูกใส่เร็ว
ข้าเขาแต่กล้องลืม หนูน้อยนะครับกำลังใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรให้หลวงปู่เด้อ ผู้นี้อยู่บ้านใดนี่เฮ้ยนี่ ซื้อว่าจังไดนี่เฮ้ย
น้องออยค่ะ
เห็นหลวงปู่ถ่ายรูปไหมเด้อ ผู้นี้อยู่บ้านใดนี่ผู้นี้น้อยนี่เฮ้ย หนูน้อยเยอะนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ บ้านนนหอหรือบ้านเมกนอนี่เนาะ บ้านเมกเนาะ สาธุสาธุสาธุ อย่าร้องนะหลวงปู่จะถ่ายรูปด้วยนี่ อยู่บ้านใดนี่บ้านเมกหรือบ้านนนหอนี่ฮะ
เมกค่ะ สาธุ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเด้อ หนูนอนนะครับ อยากใส่บาตรนะครับนี่ โอ้ ซื้อว่าจังไดล่ะนี่
น้องมะลิหยาดอนงค่ะน้องมะลิ
หนูมะลิ หนูมะลิจับแต่แบงค์ร้อยเลยนะครับ อืม โอ้เก่งจังเลยเนี่ย ผู้หนึ่งจับเสือย่ายบนนี้
จองไว้
จองไว้ โอ้วันนี้ญาติโยมเยอะจริงๆนะครับ เป็นวันพิเศษนะครับ วันพ่อแห่งชาตินะครับ เด้อ คงจะหยุดด้วยนะครับ ก็เลยมีเวลา มาใส่บาตรนะครับ ชื่อว่าจังไดล่ะผู้น้อยๆนี่
พีเจจ้ะ
น้องดีเจ
น้องพีเจจ้ะ
หันหน้ามาดูหน่อยสินี่ มาแต่เพื่องเหนือหมดเนาะนี่เนาะ เฮ้ บ่สนใจสนใจแต่กระติบข้าวอย่างเดียวเลย
ให้ผู้หน่อย ยายหมูเลย
แถวบ้านเมกอยู่บ่นี่หรือบ้านใด
ให้เมียอยู่จ้ะค่ะ
บ้านเมกบ่ บ้านบ้านดอนหอ
นี่ล่ะอยู่บ้านดอนหอน่ะ
บ้านดอนหอเบิดบ่แถวนี้ สาธุสาธุ
บ้านไหนบ่ถามกัน
นะครับ มาปีหน้าก็ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่านะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อจะนำไปลงเฟซ สาธุสาธุนี่นะครับสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมผู้นี้ชื่อว่าจังใดนี่เหรอ
ชื่อนาโนครับ
น้องนาโน อยู่ปอไหนแล้วเนี่ย
อยู่ศูนย์เด็กครับ
อยู่ศูนย์เด็ก นู่นเตรียมใส่บาตรหลวงปู่นั่นเด้อ น้องนาโน บ้านเมกหรือบ้านดอนหอนี่เนาะ หืมมาแต่ทางอื่นบ่ อืม
พวกหลวงตาสิไปหา
<laughs> ใส่แล้วผู้หนึงคือเบทั้งพุ่นแล้วนี่ กล้องไปฮอดแล้วเด้อนี่เด้อ
ครอบครัวจากประเทศจอร์
โอ้ยออกกล้องแล้วตอนให้ละบัดนี้ <laughs>
จันมีฤทธิ์
จะไปลง YouTube เด้อ
ปัจจัยจำนวนหนึ่งพันบาท
ทั้งถ่ายภาพนิ่งทั้งเอาจะไปลง YouTube
ทำบุญใครวันเกิดจากนส
นี่นะครับวันนี้พิเศษนะครับญาติโยมเยอะเหลือเกินนะครับวัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนหอ อ่าตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือนะครับแต่ว่าถาม ส่วนมากจะเป็นบ้านเม็กนะครับโยม <laughs> บ้านดอนหอก็มีนะครับบ้านเม็กจะเยอะกว่านะครับบ้านเม็กหรือบ้านดอนหอเหรอนี่ ดอนหอเนาะ ดอนหอบางคนบ่บ้านเม็กบางคนบ่นี่ <laughs> โอ้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับคงจะไม่เสร็จง่ายนะครับเนี่ย เด้อนี่นะครับหนูน้อยก็มีนะครับ บรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับ เออเสียไปลง YouTube ด้วยเนี่ย สาธุสาธุ ติดตามได้เด้อช่องพระมหาอดิศักดิ์มีแก้วเด้อ YouTube <laughs> เออ สาธุสาธุ ยังเหลือยาวอยู่นะครับนู่นนะครับ ญาติโยมโค้งไปตรงตักอาหารนะครับ มาใกล้ๆกันเด้อจังสีพอดีเด้อ โอ้ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับปลายสายคงอยู่นู่นนะครับไกลๆนู่นนะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะงอไปตรงไหนนะครับเนี่ย ปลายสายนะครับ <laughs> ไม่รู้จะวนไปตรงไหนนะครับเนี่ย
วนมาทางนี้อีกหน่อยค่ะ
<laughs> ตอนนี้เป็นสองสายแล้วขยับไม่ไกลเด้อ แจ็คสิเอียงไปทางไหนเด้อ
ไปนี้
ต้องต้องมีคนมาจัดขบวนแล้วนะครับ
แยกก็ได้ใส่เอาใส่สองครั้ง
ปีหน้าต้องให้พระครูขยายวัดอีกเนาะให้ยาวๆไกลๆกว่านี้อีกเนาะ
โอ้ยขยายอะไรเถอะ
วันนี้พิเศษเด้อวันพ่อแห่งชาตินะครับพระอาจารย์พระครูท่านถวายนะครับ บุษบกนะครับสองหลังนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับก็เลย มีญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลเยอะเป็นพิเศษนะครับ ผู้มาถ่ายวิดีโอนะครับไปลง YouTube นะครับ ผู้ใดถ้าอยากดูกิจกรรมนะครับต่างๆของวัดบ้านเก่าบ่อก็ดีนะครับธรรมะของ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ดีนะครับ จะลงไว้นะครับที่ช่องของพระมหาอดิศักดิ์มีแก้วนะครับพิมพ์เข้าไป ที่ YouTube นะครับก็จะขึ้นมาเองนะครับ กดติดตามด้วยก็ดีนะครับเวลาลงไปแล้วมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ เด้อ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พระมหาอดิศักดิ์มีแก้วเด้อ จะไปลงไว้นะครับ <laughs> โอ้ขาด สายขาดเลยนะครับเนี่ย พระอาจารย์สำเนียงยโสธโลนะครับโน่นมาแต่ขอนแก่นโน่นนะครับ มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาทางเดียวกันนะครับวัดบ้านเก่าบ่อมาด้วยกันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดรูปนะครับสามคันรถแม่ขาวแม่ชี ประมาณยี่สิบกว่าชีวิตนะครับส่วนครูบาอาจารย์ที่อื่นนั้นมาเยอะอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความไม่คุ้นเคยนะครับไม่สามารถที่จะเอ่ย นามท่านได้นะครับ
นั่นก็เป็นของมาจากไกลเลยชุมพร กัลยาณมิตรบ้านมิตรหมู่เจ็ดหมู่เก้า
ยังสายยาวอยู่นะครับ
มีปัญญามีกรมตานิดนายายนิด ตาออยายออยายยงตากันยายอุยายเหมียว ยายเอตาตาเร ยายเอ็มยายอุ้ยยายปอยยาย
ครูบาอาจารย์จากปากช่องนะครับโนนนครราชสีมานะครับ
หมอลำไยยายเพียงยาย อ่อน ยายดาวัน
มาประพฤติปฏิบัติธรรม
หมอรัตดา ยายโอซาลาเปากระเพาะปลาและยังมีปัจจัย
ที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ อุปสมบทมาก็มุ่งตรงมาที่นี่โดยตรงเลยนะครับ
แปดร้อยบาท ต่างเปลี่ยนเนาะ อันนี้เอามายังนอกนี่วะนี่ นี่อย่างมันเหลวไปเลยยังมาอยู่ ต่างเป็นเนาะ เอายายวิ บุญเสริมสร้างบารมี บุตรบกห้าร้อยบาท ยายอุ
ผู้ใดเสียงดังๆเนาะให้ถ่ายรูปหน่อยนะ <laughs>
ยายอุย
ผู้ใดเสียงดังๆไปอยู่ไสล่ะนี่หือ ให้หลวงปู่ถ่ายรูปหน่อยนี่มา
สาธุเอากับพ่อเนาะทางนี้ก็สิหาพิจารณาเอาเอง
เสียงดังจังเลยเนี่ยหือ ว้ายตัวเล็กๆนี่เสียงดังจังเลยเนี่ย
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืม ตั้งใจใส่เด้อจะได้รูปหล่อๆเด้อ
เอาใส่แม่ลูกใส่บาทแม่ใส่บาทแม่
หนึ่งพันบาทอันนี้
ขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับเจ้าหน้าที่ไลฟ์สดด้วยกันนะครับพระอาจารย์ยุทธนาประสันนจิตโตนะครับถ้าภาพออกมาไม่งามก็โทษพระอาจารย์ท่านนี้นะครับ <laughs>
โอ้มันเนียนคักแท้นะ เอานี่ก็ได้
หนูน้อยนะครับเนี่ย
งัดขึ้นกัน
ใช่แต่บาทน้อยไร
ใช่เอาแต่ไม่ละเอียดนี่ละ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นช่วงของแม่ขาวแม่ชีนะครับเป็นแม่ชีก่อนนะครับ
ดีแล้วล่ะ
มาแต่ภาคเหนือนะครับนี่ใส่ หมวกแบบนี้นะครับ บ้านนนหอบ่นี่เหรอ
มันเมียผู้ใหญ่บ้านบ่
บ้านเมกเนาะ
หมู่เจ็ดตัวน่ะ
หมูเจ็ดได้นี่ที่ว่าเป็นไก่ได้เนาะ
ค่ะเฮียน้องหมู่เจ็ดจ้ะ ร้านน้อยหมู่เจ็ด
ครับแต่งตัวเหมือนมาแต่ภาคเหนือเลยนะครับเนี่ยหนูน้อยนะครับ
ครับผม
มาแต่ดอยตุงน่นนะครับนี่ <laughs> เห็นร้านหน่อยเป็นตาหักอดเอาให้บ่ได้เนาะขนมเนาะ ใกล้จะสุดแล้วนะครับเหลือเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นแม่ชีนะครับจากแม่ชีแล้วก็เป็นแม่ขาวผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อขออนุญาตเก็บภาพนะครับบรรยากาศแห่งบุญแห่งกุศลนะครับญาติโยม คุ้มวัดป่าธรรมวิเวกนะครับบ้านดอนฮอบ้างบ้านเมกบ้างนะครับบ้านใกล้เคียงต่างๆมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ไว้โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับญาติโยมก็เลย มามากเป็นพิเศษนะครับ ตัวน้อยๆเข้ามานะครับหนูน้อย ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับ แต่ว่าแม่ขาวแม่ชีไม่มีบาตรนะครับ มีแต่ภาชนะนะครับ หนูน้อยเสื้อลายในกินข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ กินข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับญาติโยมกำลังเดินทางกลับนะครับ เสร็จกิจวันนี้นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายหนูน้อยนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ นี่ ซื้อว่าจังไหนล่ะผู้น้อยนี่ฮะ
น้องนับวัน
ร้องไห้ไหมล่ะเนี่ยไห้เก่งอยู่บ่นี่
สาธุ
แก้มยุ้ยเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเด้อนะครับ จะได้เดิน ทางย้อนกลับไปนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นแม่ค้าแม่ชีนะครับ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ภาชนะน้อยนะครับ บินไปแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ครั้งหน้าให้เอาตะกร้ามาเด้อค่อยจะไม่ต้องเทลำบากนะครับ <laughs> อ่ะบ่ทันได้เมื่อง่ายเด้ออย่าเพิ่งเอิ้นกันเมื่อเด้อ <laughs> ถามข่าวกันแล้วนะครับ ว่าจะเสร็จวันไหนนะครับ <laughs>
บ่แม่นว่าทุกข์ไปหอดตายเฮามีกะตามมีปัจจัยหลายก็คือแต่ว่ายามเจ้าเจ็บป่วยไข้ใกล้สิตายความสุขย้อนกระตับใส่เจ้าบ่ได้
นะครับ
เงินเจ้าหลายมัน
วันนี้พิเศษเด้อญาติโยมมามากนะครับ
น้อย บ่ต้องห่วงแต่ว่าความเจ็บออกจากเจ้าบ่ได้
ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้นะครับ
เงินก็ช่วยบ่ได้เด้
เป็นภาพประวัติศาสตร์ปีหน้าไม่รู้จะมี
แต่ จิตสุขใจนี่บ่มีเงินก็ตามสร้างเงินบ่มีหลายคือเพิ่นก็ตามแต่ว่าใจเฮาสุขสงบร่มเย็นแท้ทุกข์สร้างมัน
สุขภาพแข็งแรงได้มาทำบุญอย่างนี้อีกหรือเปล่านะครับ
เฮาเอาความสุขที่อยู่ในจิตในใจไปพบว่าพบเองจนว่าร่างกายได้โอ้ยมันเอาไปกิน นายขอนายขอนายงอผู้ ผู้นี้ผู้นั้นผู้ที่ฮักที่สั่งก็ตามตาม ร่างกาย
อย่าเพิ่งส่วนกันเมื่อเด้อ ใส่บาตรกันซื่อๆอย่าว่าอย่าว่าเมื่อเถาะเจ้าอย่าอยู่ดนเถาะอย่าว่าจังซั่นเด้อ <laughs> นี่นะครับผู้ใส่บาตรเสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ไกลขนาดไหนก็ตามมาถ่ายนะครับ ขออนุญาตเด้อ ว่าจะไปถ่ายบริเวณครูบาอาจารย์รับภัตตาหารนะครับ แต่ก็ช้านะครับไปที่อื่นอยู่ก็เลย นี่นะครับญาติโยมจะมาจัดกับข้าวไว้ตรงนี้นะครับครูบาอาจารย์ก็นำ บาตรของตัวเองมารับเอาสำรับกับข้าวนะครับ ที่พอยังอัตภาพให้เป็นไปนะครับ <laughs> ช่วงรับอาหารนี่ปกติเขาจะไม่ให้ถ่ายนะครับแต่ว่ากับผมอาตมาภาพชอบนะครับ เด้อนี่นะครับ หลังจากครูบาอาจารย์รับเสร็จแล้วก็จะเป็น แม่ขาวแม่ชีนะครับทำหน้าที่ต่อนะครับ <laughs> เอาขออนุญาตผ่านนี่เด้อ สาธุสาธุอนุโมทนา นะครับญาติโยมเตรียมภัตตาหารไว้ว่าจะมาถ่ายที่โรงครัวนะครับ แต่ก็ด้วยติดหลายประการนะครับอันนี้เป็นจตุปัจจัยที่โยมใส่บาตรมานะครับรวมแล้วก็เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารนะครับจัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ สาธุอนุโมทนาเด้อ <laughs> สาธุขอให้โชคลาภร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อ หวยไก่ถือทุกคนเด้อขันซื้อ